สวัสดีค่ะ
แต่ว่าครั้งนี้นะมันล้างเคิงนึง
ยินดีต้อนรับ สู่ช่องป้าท้ายบ้าน
แล้วแล้วมันมาล้างอีกเคิงนึงบ่นี่นะ
ใช่
โอ
ขี่รถไปเขาก็ยังงงนะว่ารถคันนี้ทำไมเป็นแบบนี้
้ เขายังวน อ่างรถอันนี้ทำไมข้างนึงขาวข้างนึงเหลืองบอก
เออ ใช่
โอ้ไป้า
ไปย่า
ดูแลนะคะดูแลรถ บ่าวมืดก็จะดูแลรถให้ลุง ไปแล้วนะคะน้องปุ๊ อาสา
อืม ไป
อ้าดอกไม้งามจัง
หืม น้ำเหรอ ดอกใหญ่นะ ไอเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ตั้งหลายอะมันสวย อะไร อะไร
โอ้ ไม่อยากจะเชื่อ
โอ้โห
โอ้ โห
อืมจะเป็น
หญ้าสวยมาก เอฟ ซี หญ้าสวยมากเลย
หนึ่ง
โอ้
สองสาม
โหไม่อยากจะเชื่อ
อย่าไปหามาไม่ทันแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เสือ
เสือมาไม่ทัน
ขนอะไรกันไปบนรถเข็น
เสือ ลงไปดิลงไปดิมันสวยมากเลยเนี่ย
อะไรสวย
อืม
หญ้า
จริงเหรอ
เออ ก็ ก็หญ้าก็หญ้าสวยเพราะว่าป้าน่ะแกจะ เอาวัวมา เลี้ยงหญ้าก็เลยสวยไง
อ๋อ
เออ
อืมอืม
หญ้ากำลังสวยพอดีเลยหญ้าอ่อนหญ้าอ่อน
อืม
ใช่เพราะเพราะป้าไปดู
เสือก็ชอบนะเรื่องหญ้าอ่อนเนี่ยเสือก็ชอบ
ไป ไปเขาเรียกว่าไปไถ่ ชีวิต เออ
อันไหนเอาดาด้ากับปุ๊เนี่ยของอะไร
อืม
เอาของแม่ผู้ใหญ่ใจดี
ของของใครนะ
อืม
ของคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดี
คุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีให้มา
อืม
เอาถ่ายสูตรนะลืมสูตรนะ
เชบะ
ถ่ายตูด ยกล้ออ่า
โอ้ โอ้ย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 
รถมันซิ่งรถมันซิ่ง
มันเบานะมันเบานะ
รถมันซิ่ง
ปุ๊เบาไหม
เบา
เบาเนาะ เสือปุ๊บอกว่าเบานั่งเลย
ได้ข่าว เอฟ ซี อยากอยาก เอฟ ซี ปุ๊ย้ายของมาอยู่นี่แล้วนะบ้านหลัง
นั่นล่ะ
อ้าวปุ๊ย้ายของมาดิ
นั่น นั่น
เอาแล้ว
รู้ไหมค่อยคุณ ลืมอะไร
เอาเลย
โอ้ยมานี้มันแห้งคาเครื่องแล้ว เดี๋ยวฝากถ่ายด้วย แป๊บนึง เอาใส่ โอ้ยลืมสนิทเลย
เดินผ่านตรงนี้แล้วรู้จักเลยเหรอ
เอฟ ซี
ตั้งท่าเอาไว้
นี่นะคะ อืม
กดถ่ายได้ปะนี่ รู้จักว่า
ตัว
เออ
ถ่ายไปแล้วปุ๊ถ่าย
เออ
มามาทั้งทีมเลยนะ
กล้องค่อยก็ถ่ายปะเออถ่ายถ่าย
ปูจะมาอยู่บ้านหลังนี้นะคะสิ
ยายมาอยู่เหรอ
เปิดเผยแล้วปุ๊จะอยู่บ้านหลังไหน
เออนี่ไง ปูจะมาอยู่บ้านหลังนี้
เหรอ
เฮ้ยเจ้าของเขาจะนี่
ฮะ
เจ้าของเขาจะมาเอาอันนั้น
มาเอาที่ไหนค่อยได้ยินบอกอ่ะ ไอไอเอ้ยเอ้ย
เอ้ยเอ้ยไอ้ไอ้
เอ้ยไปอยู่เด้อ
อ้าวเลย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 
อ้าวเลย <laughs> มา เข้างี้
หน่วยกล้าตายย่าสิ
ว่าน้องปุ๊จะหอบผ้าหอบแพรไปใส่ เราตั้งกล้องไกลๆเราต้องต้องไกลๆเราต้องไปใกล้เราต้องไปใกล้
อืม จะไปนอนบ้านหลังโน้น <laughs> ย่า ไปนอนบ้านหลังนู้น
เออ
นอนห้อง
แม่แม่หน่วย กล้าปฏิบัติการ
เออไปอยู่ปฏิบัติการไปเป็น
หน่วยกล้าหาญ
ไอ้
คนของ
สันเดอร์คานหนักไหม
เออ มันมีจริงเหรอ
จริงบ่
ไม่รู้
เอาย่าต้องให้ย่าชี้แล้ว
ไป ปฏิบัติการสันเดอร์คาน
เอาของไปเก็บนะคะ
ค่อยไม่ได้เอาก็หามา
อืม
เอาแต่แขนมา ไปย่าไปดูสิ
ปฏิบัติการไปก่อน
ส่งหน่วยไปก่อน
ส่งหน่วยพี่ก่อน
เนี่ยค่ะ
เปิดมาปั๊บปั๊บปั๊บ
มาแล้วตัวหนึ่ง
เฮ้ย
มันคานลงมาจากบันได
เหมือนคุ้นๆนะ เอาอันนี้ออกเหมือนเคยรู้จักนะ
นี่นะคะป้าที่บ้านไม่ได้เอาขากล้องมานะคะพี่
บอกว่าไม่ไป
ยืนตรงนี้ได้กลิ่นใบเตยไหม
ได้กิน
เนาะได้กลิ่นใบเตยเลยอ่ะ เราเอาของมาเก็บที่ห้อง เก็บของนะคะสิ อืม
ถึงแล้วกองบัญชาการ
อืมนี่แหละปุ๊จะมาอยู่บ้านหลังนี้นะคะพี่
ว่าออกไป เนี่ย เอฟ ซี กับฮิวากิ้งเหรอ
อืมไม่ได้จีเก็บ ขนของมาเก็บซื้อๆ
เก็บนะคะของ
โอ้โห
หมามาทำคุยเนาะ
ไม่อยากจะเชื่อเลยปุ๊ กกอกสะเทือน
คุกกองจะเทือนบ่
นี่
<laughs> มากอกสะเทือนไม่ใช่กกอก
ประกอบสะเทือน
เออ
ดูสิ เออทำไมใบมันไปไหนอ่ะ
ก็มันฤดูฤดูที่ว่ามันมีลูกใบมันก็จะร่วง พูดเด็ดลูกใหญ่ไปกินนะปุ๊
ลูกใหญ่มากดกมากดกจริงๆนู่นใบ
ไม่มีพริกเกลือ เออ มีไหมใหญ่ไหม
ขึ้นบันไดนะไงเนี่ยตรงบันไดนั่น
มะกอก
เลาะบันไดไปไปก็ไม่กล้า นี่มากระทักหมักอันนี้ไว้จากสีดาไหม
มีแต่ลูกเล็กแต่มันต้อง
บอก ไปแล้วป้าที่บ้านทนไม่ไหว
เอ้า
ทนไม่ไหวต้องขึ้นกกอก ต้องขึ้นกกอกแล้ว
มันไม่มีลูกใหญ่มีแต่ลูกเล็กๆอ่ะ
อ้าวเจ้าจะไปอยู่กกอกบอก
เอาเลย
อืมจะไปอยู่กอกกอก
ขึ้นกกอกแล้ว ขึ้นกกอกขึ้นไปเอาเลยลูกไหนก็เอา
โอ้
เห็นอะไร
โอ้หนาวเลยหนาว
เห็นอะไร
ถ้าเห็นฝรั่งดกมาก
อยู่ไหนเอามากินสักหน่วยสิ
มันยังไม่โต
เนี่ย
เก็บ
นี่ไงมันมีหมากน้อยๆมาแล้วก็ดอก
นี่ไงฝรั่งดกมากเลย
ดกใช่ไหม
โอ้ดกมากเลย
เจ้าอย่าเอาลายนะไปที่บ้านมัน
โอ้โหมันเหนียวอ่ะ
มาดูทางนี้นะดกมาก
มันเหนียวมากเลย
เจ้าก็เด็ดจนกว่ามันแปดนาทีเลย
โอ้โหไม่ขนาดนั้น
จริงค่ะ ดูสิ
อยู่เพื่อลูกนะเนี่ยมะกอกต้นนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอู้ยอยู่ในช่อเดียวกันแปดลูกเลยนะโอ้
สิเลยว่าพอกินนะสิเลยว่าเอามากินแล้ว
คุณนะ
ยังมันยังไม่โต
นะ
ที่ไหน
ใช่ต้องเต้งต้องเต้งต้องเต้งนะ
มันยังไม่โตก็ตะลุยโลกข้างหน้าอะไรนะ
นี่นะสิ
คอยเห็นเจ้าจุ๊บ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 อยู่เด้อบองนี่
นี่ไงเก็บแล้วนี่หนึ่งข้าง
จุ๊บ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 อยู่ตรงนี้
โอ้
ไปฝรั่งตาสายลุย
เอาหมดเลย
อืมไป
ไปไปไปลุยลุยเก็บปู
ลง
อืม
ไม่เอาไม่เอา
ประดาสายลุย
มันสิหนีบ
เอารถบ่นี่ดอก
อืม
ถือคำเชียร์
อ่านอ่านเอาเลยเอาเลยอ่านเก่งมากเลย
โอ้ยเก่งมากเลยเอ้
พูด
ย
จับ
จับปูไปดอง
เอาไปดองใคร
นั่นไง
อาหารหลัก
จะเก่ง
วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วจุ๊บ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 ไปแล้วนู่นนู่น
อ่ากระโดดเลย
อืม
โดนย่าชีเชียร์แล้วเลย
อืม
เลย
เลยลุยลุย
เลยเลยเลย
เอาโทษทหารปัดปืน
โอ้โหเยอะมากเลยปูเยอะมากเลย
พลทหารปราดเปรื่องอืม
อย่าให้ถึงมือพลทหารปราดเปรื่องนะมา
อืม
เออไปแล้วประดาลุย
ตอนนี้คือถก
อืม
ถกขาส่งแล้วนะทุกคน
โทกส่งแล้วเพราะว่า
อืม
ลุยจุ๊บ
สายลุยอยู่แล้วว้าว
ไป โอ้โห
โอ้
นี่ไง
นั่นคอยว่าแล้วคอยว่าแล้วประดาเก่ง
เออ
ไหวนะ
เออเดี๋ยวค่อย
คอยว่าแล้ว
นี่ไงก่อข้าวหมดแล้วแถว
อ่ามือปราบโดยเฉพาะ
อืม อืม
เอาอีกเอาอีกเอาอีกโอ้ถกขาส่งแล้วมันต้องได้อีกอยู่แล้ว
มือปราบโดยเฉพาะนะคะส่งมาปราบพี่นางโดยเฉพาะ
นี่นะคะ นี่ก็คือหลังบ้านนะคะ
เขียวสะอุ่ม
เขียวสอุ่มนะปูก็เยอะ
โอ้งามนะปีนี้เนาะ
แต่น้ำมันมีมาจากไหนฝนตกเมื่อสองสามวันเหรอ
ยังไม่ยอมยังไม่ยอม
อ้าวฝนตกวันนั้นแหละฝนตกวันที่เจ้าไปนอนมุกดาหารนั่นแหละ
ทำยังไงอีกยังไม่ยอมเอาตั้งกล้องก่อน
เหรอเออนี่นะ ไปนะคะ
แต่ก็กระโดดลงไป
อ่ะ
อ้าวเอากระโดด
อีก ยกสอง
เออ
เอาเลย
อ่าไม่ยอมเอาอีก
ไม่ยอม
ลุย
เอาลงแล้วเว้ย
สายลุย
ต้องสำเบืองดู
ถอดเลย
เอาสายลุย
อ้าว
<laughs> ถอดรองเท้าแล้วเว้ยเอาเอาเอา
หนึ่ง
เอา
สองสาม
ถอดเอาถอด
เอาเอา
ดาว
แล้วเอา
เอาตอนนี้ถอด
เอากระเป๋าแล้วเอา
กระเป๋าเรียบร้อย เอาลุยลุยดูกระโดดเหมือนกบเลย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปถ่ายหน่อยดิ ถ่ายหน่อยดิ
เอา
เขาโทรเรียกกันมั้ง
มันหลบหนีหมดแล้ว
เออเอา
เข้าไป
สายลุยนะคะไปลุยนะคะพรุ่ง
เออ
โอ้ยได้นี่
นี้เราก็จะ
เอ
นั่น
อโอ้โห
โอเค
คำคำไปก็เจอ
โอเค
อืม
สำหรับคลิป
สำหรับคลิปนี้ก็
อืม
นี้ก็สวัสดีค่
ประมาณนี้นะคะ
โอ้ได้อีกแล้วนี่
ะ
นั่นนี่ค่ะ
ฮะ ได้อีกแล้วบอก
อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ได้อีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออเออ
สวัสดีค่ะ